กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สำหรับการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นทางกระทรวงสั่งการให้ดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่โดยสั่งการให้ผู้รับจ้างเยียวยา
ทุลักทุเลเลยครับ ทุลักทุเลนะครับไปเลยครับ
รายละ 1 ล้านบาท พร้อมทั้งสั่งการให้บริษัทผู้รับผิดชอบโครงการหยุดงานก่อสร้างทันที
ดูทางครับ
2 สัปดาห์
ดูทางทุลักทุเลเลยครับ
พร้อมทั้งให้กรมทางหลวงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและประเมินความปลอดภัยของโครงสร้าง
ครับ โอ้ เดี๋ยว
ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมกรมทางหลวง สภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการและสรุปรายงานผลต่อกระทรวงคมนาคมภายใน 15 วัน สำหรับมาตรการลงโทษผู้ประกอบการที่ปฏิบัติงานก่อสร้างไม่เป็นไปตามมาตรฐานของหลักวิชาช่างหรือประมาทเลินเล่อร้ายแรง ปัจจุบันกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จัดทำร่างระเบียบเพื่อเป็นหลักเกณฑ์ใช้ประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้รับเหมารวมถึงมาตรการการลงโทษ โดยหากเกิดเหตุที่มีบุคคลถึงแก่ความตายนะครับจะถูกตัดสิทธิ์ในการประมูลงาน1 ปีและหากเข้าเกณฑ์ถูกตัดสิทธิ์จำนวน3สัญญาขึ้นไป จะถูกตัดสิทธิ์ในการประมูลงานโครงการถัดไปของหน่วยงานรัฐทั่วประเทศ รวมถึงจะมีมาตรการลดชั้นและถอดจากทะเบียนรายชื่อผู้รับเหมาที่มีสิทธิ์ประมูลงานของภาครัฐด้วย
หลานยืนพี่แม่ลูก
โดยทางกระทรวงคมนาคมครับได้มอบหมายให้กรมทางหลวง
ยืนพี่แม่ทำอะไร ไป
กลาง
ยืน
ร่วมกับหน่วยงานอื่นในสังกัดของกระทรวงคมนาคมที่มีงานก่อสร้างเพื่อเร่งหารือกับกรมบัญชีกลางในการพิจารณานำหลักเกณฑ์ดังกล่าว
ไปยืน
ให้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปนะครับขณะที่การรื้อถอนโครงสร้างที่ถล่มลงมารองนายกก็สั่งการให้หน่วยงานที่ ประเมินความเสียหายและวางแผนงานการปฏิบัติงานก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการรื้อถอนเนี่ย4 วันนะครับแต่ว่า ก็จะเร่งในการเปิดช่องทางคู่ขนานให้รถยนต์สามารถสัญจรได้ก่อนซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานมากนักนะครับ นี่เป็นอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้าง ขับรถผ่านไปการก่อสร้างในมีความสูญเสียตลอดเวลา
ใช่ค่ะ รวบรวมสถิติกันมานะปีตั้งแต่ปี
มีไหนบ้าง
61 ถึงมกรา67โอ้โห 2,000 กว่าครั้งนะคะ
2,000 กว่าครั้ง
โอ้เยอะมากๆเลยนะคะ
อะไรบ้างอ่ะ
ยิบย่อยอะไรต่างๆใช่หรือว่าที่หนักๆก็ส่วนมากก็จะมีเหล็กบ้างแท่นปูนบ้างตกลงมาด้านล่างแบบเจอบ่อย
ที่ไม่ได้เป็นข่าวบ้างก็มี หรือบาง ปูนเนี่ยมันก็ลุกมาที่ลงใส่กระจก อะไรแบบนี้
ก็ติดตามเรื่องของการรื้อถอนโครงสร้างแล้วก็การเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุนี้ต่อไปนะคะ
ครับ
มาดูอุบัติเหตุที่สุพรรณบุรีค่ะมี ภรรยาเนี่ยเขาขับมาด้วยกัน จอดชะลอจะกลับรถค่ะจู่ๆเบนหัวนะคะจะไปเข้าซอยตรงข้ามที่หน้า